วันที่ตัดสินใจเข้ามาซื้อกินนะคะวันนั้น
ค่ะ
โรคอะไร
จาก
ที่เป็นรุนแรง
ตอนนั้นที่แบบคือทนไม่ไหวแล้วก็คือเป็น ไข้ทับฤดูไข้ทับฤดูเนี่ยมันเป็นเดือนชนเดือนแล้วมันปวดหัวมากแล้วมันแบบโอ้ไข้ทับฤดูเนี่ยถ้าใครเป็นเราจะรู้นะผู้หญิงจะรู้ นะแล้วมันคือแบบไม่ไหวแล้วอ่ะนะก็เลยแบบว่าอาจารย์อาไทยเนี่ยส่งของนพเก้าเนี่ยมาบ่อย มาที่บ้านอ่ะบ่อยมาที่เฟซเนี่ยนะส่งมาบ่อยแล้วทีนี้ก็เลย แต่จริงๆแล้วรู้จักมา2 ปีที่แล้วอ่ะรู้จักมานานแล้วนะตั้งแต่เจอไลฟ์ครูวิพรเนี่ย บอสพี่อูเนี่ยไปส่งชาด้วย
ตอนนั้นยังเป็นป้าอยู่เลย
ใช่ครูวิพรยังเป็นป้าอยู่แล้วก็ บอสพี่อูเนี่ยไปส่งชาด้วยตัวเองขับมอไซค์แว้นไปอ่ะดีเอามากินนี่แหละก็คือปวดหัวทนไม่ไหวแล้วคือไข้ทับฤดูมันเล่นหนักมากเลยแบบไม่ไหวแล้วแบบเบื่อชีวิตเลยแบบโอ้โหถ้ามันจะป่วยหนักขนาดนี้ตายเหอะอะไรอย่างนี้เลยเงี้ยแล้วทีเนี้ยก็เลย
ขับมอเตอร์ไซค์แว้น
บอกอาจารย์ณทัยเนาะทักอาจารย์ณทัยไปว่าเอาให้หนูกินหน่อยอะไรอย่างงี้ นะแต่ไม่ได้สั่งทีละกล่องครึ่งเขากล่องนะสั่งทีละ20เลย
เฮ้ย
<laughs> นะ
สั่งที20กล่องเลย
สั่ง 20กล่องเลยนะเอามาเลย20กล่องเนาะทั้งชาแคปทั้งชาชงนะคะ เอาทั้ง2อย่างเลยนะ มาเลยนะทีนี้ก็เอามากินทีแบบว่าเช้า 1ซองเย็น1ซองก่อนนอน1ซองเงี้ยไอ ชาแคปก็ตอนเช้า2แคปซูลก่อนอาหาร แล้วก็ตอนเย็นอีก2แคปซูลก่อนอาหารแต่ทุกวันนี้คือแบบพอเจอแบบว่ากระทุ้งโรคบ้างอะไรบ้างก็คือมันอยากหายไวๆไง ก็เลยเล่นแบบว่า ชาแคปเนี่ย เช้า2กลางวัน2 เย็น2 ส่วนไอ้ชาชงเนี่ย ก็นั่นแหละเช้า เข้มๆเลย2เย็นเข้มๆอีก2แต่เวลาถ้าเกิดเวลาเราแบบว่ารู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวหรือว่ามันจะมีกระทุ้งอะไรเงี้ย ครูดีก็จะเล่นแบบว่าอัดเป็นแบบว่า กลางวันอีก2 <laughs> คือแบบอัด
โอ้โหสูงสุด6 เมตร
ใช่ค่ะ6เม็ด นะกินแคปซูลเนี่ย6เม็ดแล้วก็ชาชงเนี่ยวันปกติ4ซอง คือชงเข้มๆเลยอ่ะนะชงเข้มๆเลย2ซองตอนเช้าตอนเย็นอีก2ซองก่อนนอน
อืมอืม
แต่ ชงเข้มๆเนี่ยคือเสร็จแล้วก็ไอ้หางๆมันก็คือใส่นะเอาเป็นที่พิงไปซะแล้วเนาะใส่แบบว่า กาน้ำใหญ่ๆเลยอ่ะนะชงแบบว่ากินทั้งวันกินต่างน้ำไปเลยอ่ะกินแบบอุ่นๆร้อนๆอย่างนั้นนะต่างน้ำไปเลยแล้วจนครูดีก็กินน้ำเย็นไม่ค่อยเป็นแล้วกินน้ำอุ่นอยู่ตลอดเวลากินน้ำเย็นกินน้ำแบบว่าน้ำร้อนตลอดเวลาซดๆอ่ะเวลาซดร้อนๆรู้สึกว่ามันจะแบบเหงื่อแตกเวลาเหงื่อแตกรู้สึกเลยว่าเขาจะขับ สารพิษออกจากร่างกายเราเพราะครูดีรู้เลยว่าเวลาอีตอนที่เรากินเนี่ยเขาจะขับสารพิษเพราะว่า เวลาเราขับถ่ายเนาะคือครูดีเป็นคนสังเกตไงเวลาเราขับถ่ายเงี้ยมันจะมีมันเป็นฝาๆ <laughs> เพราะตอนนั้นครูดี
ค่ะ
เป็นโรคอ้วนด้วยเนาะจากที่มันเป็นหลายโรคอะ70กว่า
กี่กิโล พี่น้องคะ70กว่ากิโลนะคะ
70 กว่า
วันนี้พี่ว่าคิดว่าน่าจะเหลือไม่ถึง65ไม่ได้ไปชั่งอีกเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะไม่ได้ชั่งอีกเลย
นะเห็นหน้าสวยๆอย่างเงี้ยดูหุ่นได้นะคะไม่น่าถึง65จาก70 นะคะถ้ามาเกิดปัญหากับตัวเองแล้วเป็นเหน็บชาชาจนครึ่งซีกนะคะแล้วน่ะไม่กล้าไปหาหมอลุกไม่ขึ้นไม่ไหวแล้วนะคะแล้วก็ปวดประจำเดือนปวดมากนะคะแต่พอกินชาไปนะคะมันขับออกมาสิ่งที่เห็นเป็นเมือกไขมันตรงนั้นน่ะที่ลอยๆอยู่นะคะเราพูดความจริงนะคะเหมือนเราอ่ะขนาดเราอ่ะเอาจานข้าวเนาะไปล้างนะคะจานข้าวกินอะไรที่มันๆกินแกงเผ็ดแกงกะทิมันๆน่ะเราต้องเทน้ำยาล้างจานนะต้อง2รอบกว่ามันจะหายมันถ้าคุณไปซื้อข้าวขาหมูแล้วคุณคิดดูมันอยู่ในผนังลำไส้มันอยู่ตรงนั้นตรงนี้แล้วอะไรที่คุณบอกว่าเป็นไขมันในเส้นเลือดเป็นเส้นเลือดตีบเป็นอะไรทั้งหลายแต่เนี่ยนะคะวันนี้ครูหนูดีรอดแล้วแล้วไม่รู้นะคะเหมือนมีโรค9โรคเหมือนมีก้อนหินอยู่ตามตัว9ก้อนนึกภาพออกไหมคะแล้วมันหลุดทีละก้อนตอนไหนไม่รู้คำพูดเนี้ยพี่ม้วยเห็นภาพเพราะน้องท่อนบอกน้องท่อนก็หลายโรคนะคะพอกินชาไปแล้วมันหลุดออก
นะ